ปลี่ยนอารมณ์กันสักหน่อย เราเสร็จแล้วก็ไปเมืองจีนมาใช่ไหม
ใช่ครับไปเมืองจีนมาแล้วครับเอ้ยไม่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 
โอ้ ผิด ถอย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 กันถอยกัน มีระเบิดไฟระเบิดไฟ
โอเคไปแล้วครับไปแล้วครับ อุ้ยต้นเกาะโอ้โห โหดยอ
โหดจริงด่านนี้
ทางออกทางนี้ โอเคไหวไหม
ไปไป
โอเคหออยู่นี่ โอ้แทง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  โอเคครับก็สวัสดีทุกท่านที่รับท่านรับชมเกม Left four Dead ครับซึ่งวันนี้อยู่กับอะไรครับ
อยู่กับ Map I Hate Mountain นะครับผมหรือว่า
ฉันเกลียดภูเขาครับ
ใช่แล้วครับนี่มันก็เริ่มมากันแล้ว
ใช่ครับก็โอเคเดี๋ยวเจอของดีเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วรีบไปกันดีกว่า
เอ่อแล้วก็ safe house โอ้มีทางบอกด้วย ยาแก้ปวดครับผมหรือยาพาราเซตามอล โอ้ลุงนี้เลยครับ
โอ้
เอาไป ของดีไป
แบบนี้ไม่เหมาะกับการเล่นคนเดียวอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าค่อนข้างน่าสยดสยองทีเดียว
ใช่ครับโอเคยาแก้ปวดไปครับ
โคตรน่ากลัวเลยครับแบบนี้
โอเคเขาไม่พอไปทางนี้ใช่ไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ
โดด เอ้ยอะไรนะโอ้โหอะไรนะ
ต้องระวังด้วยซอมบี้มันจะดุเป็นพิเศษ
ได้ครับ
เอ้ยระวังระวัง
เฮ้ยใครโดนลาก
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
โอเค
เดี๋ยวผมไม่กล้าเล่นคนเดียวแบบนี้โคตรน่ากลัวเลย
ใช่ครับน่ากลัวมาก ที่ถังแก๊สนะครับ ไปที่โอ้กด E โอเค ลืมปุ่ม
มีซอมบี้คานด้วย
Hello, how do you today?
เดี๋ยวกระท่อมกระท่อมเล็ก
ใช่ครับกระท่อมครับ เอาไป อู้ระเบิด
ๆอู้ตายหมด
มีระเบิดครับ Charger ตรงไหนครับ
เฮ้ย Charger อยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ย Hunter Hunter
เอ้ย Charger
ไหนครับ
อ่าสวย
โอเค Charger ไหนครับในบ้านเลยเหรอ
ไปแล้วไปแล้ว โอ้ ขนลุกจริง ตอนนี้เราอยู่กลางป่าแล้วผม
ใช่ครับ กลางป่าเลยครับ
อยู่ภูเขานั่นเอง ตามชื่อของชื่อแมปนี้เลย โอ้ยนึกว่าซอมบี้
Mountain
มันห้อยตาย
ห้อยอย่างนี้เลยนะครับ
โอ้ยขนลุก
โอเค
ถ้าผมเล่นคนเดียวที่ผมไม่เล่นแน่นอน
ใช่ครับ
For once, we're in complete agreement, Francis.
แบบน่ากลัวมากใช่ไหมครับ
บรรยากาศมันน่ากลัวมาก ต้องไปเป็นกอบเป็นกลุ่มไว้
โอเคเป็นกระสุนครับ ไอ้โทษโทษ
ระวังหลัง โอ้ย ซอมบี้คาน โอ้โหโคตรน่ากลัว
มีซอมบี้คาร์ด้วย ก็คือมันจะมีซอมบี้คาร์ด้วยใช่ไหมครับแบบนี้
ใช่แล้ว
บูมระเบิด
โอ้ เละ เละเทะ เราเปลี่ยนจาก เปลี่ยนอารมณ์จากแบบในเมืองเป็นแบบ เล่นในป่ามั่ง
ไปป่า ครับผม
เปลี่ยนอารมณ์กันสักหน่อย เราเสร็จแล้วก็ไปเมืองจีนมาใช่ไหม
ใช่ครับไปเมืองจีนมาแล้วครับเอ้ยไม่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 
โอ้ ถอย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 ก่อนถอยก่อน มีระเบิดไฟระเบิดไฟ
โอเคไปแล้วครับไปแล้วครับ เกือบไปแล้ว
ตามข้าพเจ้ามา
โอเคครับข้าพเจ้าตามมาครับเอ้ยไม่ใช่
ตามหลังมาค่อยๆย่องค่อยๆย่อง
ครับ เฮ้ย Hunter
โอ้ยเหี้ย
Hunter เกือบมีเรื่องแล้วใช่ไหมครับ โอ้ย Boomer โอ้ยตะลุม
เราจัดการพวกนี้แบบเงียบๆก่อน
ก็คือ ได้ครับ
โอ้ไปยิงเพื่อนกูโอเค
โอเค
ตามข้าพเจ้ามา
โอเคครับ
เข้าไปนะ
ได้ครับ
โอ้โห
อุ้ย Charger เอ้ย
โอ้ยโดนลากโดนลาก
เดี๋ยวนี้ครับเนี่ยโอ้โหยจะไปช่วยอะไรกันเนี่ยโอ้โห ติดตรงไหนเนี่ยโอ้โหย
อ่า รอละรอละ กินยากัน
โอเคครับ
เราจะไปยังไงวะเนี่ยโอ้โห ไปมั่วไม่ได้เลยเดี๋ยวลง
มัวไม่ได้จริงด้วยครับ
ข้าพเจ้ามาข้าพเจ้ามาเลย
โอเคครับ โอ้อยู่นี่อยู่นี่ เอ้ย
ชิบหายแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวโอ้ยไม่ เอ้ย โอ้ยมีเรื่องเลยอันนี้ไปเกิดอะไรขึ้นครับ
เอ้ยมีคนตัวลาก
ไหนครับ อ๋อฟ็อกซี่ฟ็อกซี่ โอ้ย
ดูมันวิท ดูมันวิทรอบนี้มันจะแค่แค่สาดไฟใส่มันก็ตื่นละ
เอาละครับ
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า ใหญ่ถึงไม่เข็นฆ่า เมื่อไม่ใยดี
ใช่
Cover me!
ต้องระวังห้ามสาดไฟใส่เลยถ้าเป็นปกติก็คือมันสามารถ สาดไฟใส่ได้
แบบ ใช่ครับ แบบ
แต่ถ้าเป็นอันนี้มันห้ามห้ามฉายไฟใส่มันเด็ดขาด
ได้ครับ เฮ้ยผิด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 เฮ้ยผิด
ถอยถอย อู้ Charger ช่วยด้วย
โอ้ย โอ้โหเยอะจริงๆ
โคตรน่ากลัวเฮ้ย
เฮ้ยทำไมต้องก็ทำไมก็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 
ระวังระวัง
อ้ายฟ็อกซี่ตัวก็ บูมเมอร์เดี๋ยวเคลียร์ให้
ตูม อุ้ยซอมบี้คาน ไปไปไป
เอ้ยสปีคาน
เดี๋ยวสลับปืนคู่เอานี่มาเลย
ได้ครับ
เรื่อย
อุ้ยต้นเกาะโอ้โห โหดยอ
โหดจริงด่านนี้ เดินมั่วๆไม่ได้เลย
โอ้ยผิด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 
โอเค มันจะเจอบ้านละ
โอเคทาง
เป็น
ทางนู้น
ตามลูกศรไป นะครับมีการแคมปิ้ง
โอ้ มีมินิกันเฮ้ย
safe room
สิบลูมเอ้ย safe house โอ้ถูกแล้ว
ปิดเลย
ปิดเลยโอเค
อ่ารอดมาได้นะครับผม
ครับผมรอดไปแล้วนะครับด่านหนึ่ง
มันจะเป็นบ้านมาพวกเศรษฐีแล้วผมที่สร้างบ้านบนภูเขา
ใช่ครับแบบบ้านเล่นเป็นเขาครับผม
แต่สำหรับแบบนี้วิทวิทโหดขึ้นนะครับผม มันรู้ตัวเร็วมาก
แต่แค่
แค่แค่ฉายไฟใส่ก็โดนละ
ใช่ครับ ผมฉายไฟนิดเดียวก็
ลืมปิดไฟฉาย
ไม่เป็นไรหรอก
เผลอไปฉายไฟนะครับผม เรียบร้อยเลย
โอเคใครจะเอาที่ฮิวเลือดบ้าง
อยู่ตัวเองก่อน โอเค
โอเค แล้วก็ ปืนโอเคไม่ควรจะมี
โอเค เช็คกันเรียบร้อยแล้วก็
ลุยต่อครับ
ลุยได้ โอ้ จริงด้วยเป็นบ้าน
เป็นบ้านครับ
บ้านคนรวยด้วยครับ มี มีลานจอดเฮลิคอปเตอร์ด้วย
ใช่ครับ
บ้านบ้านต้องรวยขนาดไหนถึงจะมีลานจอดเฮลิคอปเตอร์
แต่แต่หลายล้านอยู่ครับ แค่หอก็ประมาณหลายสิบล้านแล้วครับ
ต้องน่าจะโคตรรวยครับผม
ใช่ครับ
โอ้โหเฮาชิบหาย
Let's find that radio.
อ๋อนึกว่าวิทย์ตกใจไปเลย
ซอมบี้ธรรมดาครับ
ตกใจหมดเลย ระวัง
โอ้โหแบบนี้น้ำมันเยอะจัง
โอ้ เลือด
เอ้ย
เลือดฟรี
โอเคผมไม่มี
โอเค
เก็บเฮา
ดูว่าเราต้องตามลูกศรไป
ทางนี้ครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าเขาให้ทำอะไร
ทางนี้ครับทางนี้ครับ
สำรวจก่อน
โอเคตามลูกศรไปครับ อ๋อมีมินิกันนะครับผม
มันจะมีคนเคยมาตั้งฐานทัพที่นี่
แบบพวกทหารนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว แต่ว่าไม่มีใครอยู่แล้ว
ไปทางไหนเอ่ยทางไหนเอ่ยทางไหนเอ่ย โอ้ยเจ็บโอ้โห โอ้ไปดูไฟฉายโอ้โหอยู่ตั้งนานไฟฉายไม่เปิดปะโท
มืดตื้อพอดี ไม่ทักขึ้นครับตรงนี้
โอเคครับ
มันเป็นบ้านสมัยเก่าครับผม
เพราะว่าคนสมัยก่อนเขาสร้างบ้านไหมครับ
โอ้มีตู้เย็นมาตรงนี้
โอเค
เป็นบ้านเก่าๆครับผม แต่ว่าโดนซอมบี้บุกไปแล้ว
ใช่ครับ
ยังกับหนังสยองขวัญ
แต่นางผี เอ้ยตกใจแล้วก็วิทย์ ปึ๊บทางนี้ทางนี้
ไม่มียาครับ โอ้นี่ไม่ใช่บ้านแล้ว มันคฤหาสน์ละ
ขนาดหาแล้วครับ ตั้งแต่หลายล้านในสมัยนั้นนะ
ขายยาไหม ยา มียา
โอเคยังก่อนครับยังก่อน
ขอแดกยา
เหมือน
แล้วก็เก็บยา
มีเขาให้ไปทางนี้ครับ
โอเค งั้นไปกัน ไม่กล้าแยกเลยคนเดียวเลย เสียงเคาะประตู
โอเคแล้วก็ทางนี้ โอ้โห ทางนี้ก็ซับซ้อนอยู่เนาะ แล้วก็ ทางนี้
โอ้โห
แล้วก็เข้าประตู
อ๋อมันขึ้นหลังคาเลยเหรอ
เข้าช่องนี้ใช่ครับหลังคาแหละครับ
โอ้โหซับซ้อน
อุ้ย
โอ้ยเชิด ตอนนี้ผมขนลุกหมดแล้วนะไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเลยตั้งแต่เล่น Left four Dead
ใช่ครับ
ด่านนี้มันทำได้น่ากลัวจริง
ตัวกลัวมากครับผม
ไม่โหดเท่าด่านอื่นที่เราเคยเล่นนะแต่ว่าทำโหดจริง
อะไรอ๋อเปิดประตูตรงนี้ แล้วก็
อ๋อนี่มันชั้นใต้ชั้นใต้บันไดครับ
แล้วก็
มีเลือดมีเลือดมีเครื่องมีเครื่องปั๊มหัวใจ
ซันนี่ปีเลลี่ไฟ อ๋อ
อ๋อจุดสัญญาณ หรือว่าฮอหรือว่าฮอจะมารับเราเหรอ
น่าจะใช่ครับ ขอวันน้ำมันก่อน
ใครเอาเครื่องปั๊มหัวใจไหม
เกยังก่อนครับ
เผื่อมีใครตายเลย
โอเคมีมีมียาอยู่กล่องหนึ่งครับ
ฟื้นได้
มีใครจะเอาไหมครับ
เราจะอยู่บนนี้จริงๆเหรอ
น่าจะใช่แล้วครับ
หอมาแล้วหอมาแล้ว
เดี๋ยวนะครับ
ต้องไปแล้วหอมาแล้ว
ตรงไปตรงไหนครับ
เรียกเขาเรียกเราแล้ว ลงมา
โอเคครับ
ลงไปฮอไปที่จอดฮอฮอมารับแล้ว
โอเคครับ
ผลักผลักไม่ให้ตกบันได
โอเคทางนี้ใช่ไหมครับโอ้โอ้โอ้เอ้ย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 อ๋อ
ระวังด้วยระวังด้วยไปไปไปกันเป็นกลุ่มไปกันเป็นกลุ่ม
ทางนี้เหรอ
ใช่ไหมล่ะ
มัน
โอ้บ้านเนี่ยกับเขาวงกต นะเจอทางลงรับ
โอ้ โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
เฮ้ย
อึ๊บ
เจอทางออกแล้ว
โอเคทางออกทางนี้ โอเคไหวไหม
ไปไป
โอเคหออยู่นี่ โอ้แทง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 โอ้ เอา โอ้โห ยิงหลังให้ ว่าแต่ฮอเขาไปไหนกันเนี่ย
เรามาช้าไปหรือเปล่า
น่าจะใช่ครับ
ฮอฮออยู่ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวแทงนี่ไง
ใช่ครับ แทงแทงมาครับ
เดี๋ยวฮอพัง
ใช่ครับ
แล้วเราควรทำยังไงต่อ
ต่อไปก็ต้อง เห็นมันบอกให้ไปทางนี้ครับ อ้าวเฮ้ยอย่าบอกว่าฮอพัง
เออว่าจริงด้วย
ออกไป ไปถอยถอยถอย เฮ้ย ไปตีตัวลาก
บอกว่าฮอตกมาแล้ว
นั่นดิครับฮอน่าจะตกเลยครับ ดูจากซากฮอครับผม
หรือว่าต้องไป หรือว่าต้องไปกดสัญญาณใหม่
ไม่ใช่ครับ
นายต้องไปกดใหม่แล้วก็รีบลงมาให้ทัน โอเคขึ้นกันขึ้นกัน
โอเคครับ
ขึ้นที่เดิม เฮ้ย ทางขึ้นต้องหาทางขึ้น
เฮ้ยต้องไปทางนี้ครับ เฮ้ยไม่ใช่ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโว้ย
ทางขึ้นทางขึ้น ก็ตรงนี้ตรงนี้ โหนี่บ้านเลยเขาวงกตมันเนี่ย มียา
มียาครับผม เอ๊ะทางขึ้น ผมไม่ได้จะให้ไปแล้วครับ
แล้วเราต้องไปไหนต่อละ
หรือว่าต้องพังประตูนี่ประตูนั่น ทางนี้มาครับ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอทางขึ้นละ ต้องไปที่เดิม
โอ้โหไฟไหม้
โอ้ยชิต ขึ้นไม่ได้แล้ว
ไม่ได้นะครับ ไฟไหม้แล้วครับ
โอเค พอถ้าขึ้นฮอก็เดี๋ยวจะจบเร็วเกินใช่นะ
ใช่ครับเดี๋ยวก็จบเร็วเกิน
หอต้องพังก่อน เป็นอะไรที่ซวยจริงๆ ตามตามมา ต้องตามลูกศรพวกนี้ไป อ๋อเจอแล้วเจอทางแล้ว
นี่ครับ
ทางเดิมทางเดิม
โอ้ควันขโมง
อ้าว
มีบันไดครับ บันไดทางนี้
อ๋อบันได
โอ้ย
ปิดปิด ปิดไว้ แค่นี้ก็ปลอดภัยละ
ใช่ครับปลอดภัยแล้วครับ โอ้โหย
เดี๋ยวเขาไม่กดเรียก
เดี๋ยวผมจะถึงน้ำมันไปทำลายประตูนั่นครับ
หรือว่าต้องไปทำลายประตู
น่าต้องไปทำลายประตูครับผม ผมว่านะ
บ้านอย่างกับเขาวงกต
ใช่ครับแต่เขาบนคนจริงๆครับ โอ้ยเจ็บ
มาเยอะแล้วมาเยอะแล้ว ลงนี่เลย
โอเคครับตรงนี้
ตัวลงไปเลย
แล้วก็นี่ก็โดดได้โอ้เจ็บ
นี่เลย
โอเคทางนี้ครับ
ออกจากบ้านนรกก่อน
โอเคแล้วก็ให้ไป วางตรงนี้ แล้วก็
อ๋อจริงด้วยต้องตามลูกศรไป
ใช่หรือเปล่าเนี่ย ใช่หรือไม่เอ่ย อ๋อไปทางนี้ได้ครับทางนี้ได้ครับทางนี้ได้
ไม่ อ๋อ
แบบข้ามข้ามฮอไปครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยวผมขอไปช่วยฟ็อกซี่ก่อนอีกแป๊บนึงครับเพราะว่าฟ็อกซี่หลงทางอยู่
ได้เลย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยโดนลาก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 
ห้ามแยกกันนี่หว่า
เอ้ย เฟตตี้ช่วยไว้โอเคไม่เป็นไร โอเคมาแล้วมาแล้ว เกือบไม่ตายไม่ตายไม่ไม่อะไร โอเคมาแล้วมาแล้ว
โอ้โหเลื่อยนี่โหดจริง
โหดมากครับ
เลื่อยนี่เลื่อยนี่โหดจริง
โอ้ยเยอะนะเยอะนะ
ต้องตามนี้ไป safe house safe house
แบบเมื่อกี้ นี่ หลงทางตั้งนานครับผม
เข้ามาเข้ามาเร็ว
เร็ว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  ปิดเลยเออ โอ้ย
โอเคก็มาจบ part part อี พี หนึ่งกัน
ได้ครับโอเคขอจบคลิปเพียงนี้ครับก็ลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยครับถ้ามีมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับนี่ขอลาก่อนครับบาย